แกะมาดูแล้วก็พบว่า แกะมาดูแล้วก็พบว่านี่ สาเหตุจากเจ้าตัวเนี้ยเสีย เจ้าตัวแผ่นความร้อนความเย็นเนี่ยอีกแผ่นด้านนี้จะร้อน แผ่นด้านนี้จะเย็นด้านตัวหนังสือจะเย็น แผ่นด้านไม่มีตัวหนังสือจะร้อน โดยการแปะไว้กับนี่แท้งน้ำหลักการนะ แปะอยู่กับแท้งน้ำตัวเนี้ยตรงนี้ก็จะมีแผ่นคล้ายๆเป็นนำความเย็นเข้าไปผสมในแท้งนี่ แล้วก็อยู่ในถังโฟมประมาณนี้นะจะได้เก็บความเย็นได้ อีกด้านหนึ่งอ่ะมันเป็นความร้อนนะก็ต้องมาแผ่น heat sink ระบายความร้อนแล้วมีพัดลมเป่าด้วยอ่ะพัดลมไปไหนแล้ว โอ้พัดลมเป่าด้วย อืมหลักการทำงานกันนี่พัดลมระบายความร้อนจากแผง heat sink ตัวนี้ เพื่อมาระบายเจ้าแผ่นตัวนี้ในเมื่อแผ่นตัวนี้ระบายความร้อนได้ก็จะทำความเย็นอีกด้านหนึ่งทำให้น้ำเย็นไปด้วยแต่ตัวนี้มันเสียนะ แล้วมันมีแผงนี่บอร์ด อันนี้ก็จะเป็น power เรียกนะ switching ที่จะแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์มาเป็นเออจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเป็น สิบสอง โวลต์ดูสิโอ้โหมันเสียปุ๊บมันช็อตมันไหม้เห็นไหมไหม้เลยนี่นะร่องรอยแห่งความไหม้นี่ร่องรอยแห่งความไหม้นะทำให้แผ่นนี้เสียปุ๊บช็อตขาดไปไม่สามารถไฟเดินผ่านไปไม่ได้คือดับไปเลย มันก็คือไม่เย็นนั่นเอง ก็ต้องเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ เห็นลงในแอปช้อปปิ้งต่างๆ ไม่เกินร้อยบาทนะแผ่นตัวนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท แต่เจ้าแผงนี้จะมีหาที่ไหนเนี่ยเป็น switching สิบสอง โวลต์ต้องหา switching สิบสอง โวลต์มาใส่ แต่มันก็ต้องมีเทอร์โมสตัตอีกด้วยนะเทอร์โมสตัตเจ้าตัวสีนี่นี่นี่เทอร์โมสตัตเวลาทำความเย็นได้อุณหภูมิเสร็จปุ๊บระบบก็จะหยุดการทำงาน ต้องหา thermo แยกมาใส่ต้องการแปลง หาเทอร์โมสตัตแยก แล้วก็แผ่น switching แผง switching ตัวนี้มาเปลี่ยนป้อนไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปใหม่นะระบบก็จะทำงานได้เหมือนเดิมไม่รู้ว่าอะไรเดิมจะมีขายไหมเนี่ยนะค่อยว่ากันค่อยๆพัฒนาปรับปรุงกันไปเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยอันนี้ถังความร้อนไม่มีปัญหาใดๆนะเหมือนกับกาต้มน้ำร้อนทั่วไป มีแผ่นความร้อนมีเทอร์โมสตัตมีอะไรอยู่นี่